สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีเมษนะคะ หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีเมษในช่วงเดือนธันวาคม 2565 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มีนาคมนะคะ ถึง 21 เมษายนค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarotbyluktan เลยนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ชาวราศีเมษจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันค่ะ ไพ่ตรงกลางเป็น Three of Cups นะคะ Ten of Cups นะคะ Priestess นะคะ Ten of Wands นะคะ The Star นะคะ Three of Pentacles Nine of Pentacles The Sun นะคะ The Chariot และใบสรุปสุดท้ายของคุณนะคะ คือ Ace of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งโอกาสความสำเร็จนะคะ มีโอกาสมีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะ ได้รับการประสานประโยชน์นะคะ ครอบครัวมีความอบอุ่น มีโอกาสพบรักที่ดี มีโอกาสมั่นหมายแต่งงานได้ค่ะสำหรับเดือนนี้ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ Chariot The Sun แล้วก็ Nine of Pentacles ขึ้นมาค่ะ มันบ่งบอกว่าก่อนหน้านี้คุณเองอาจจะผ่านอุปสรรคผ่านปัญหา คุณเองอาจจะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ไปได้ดีนะคะ The Sun ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่เคยมีมาจะผ่อนคลาย จะมีโอกาสที่สลายไปนะคะ คุณจะมีความโดดเด่นมากขึ้น ผลงานของคุณจะทำให้คุณมีชื่อเสียงนะคะ งานด้านยูทูบเบอร์ ดารา นักแสดงนะคะ หรือว่า ผลงานที่ออกสู่สาธารณะต่างๆ เดือนนี้ถือว่าโดดเด่นมากๆนะคะ Three of Cups เป็นไพ่ตรงกลางบ่งบอกแห่งการเฉลิมฉลองการประสานประโยชน์ค่ะ ผลงานของคุณจะได้รับการยกย่องนะคะ ออกหน้าออกตาหรือว่ามีโอกาสที่แบบว่า ขายของอะไรก็จะโดดเด่นเนาะ Three of Cups ขึ้นมาตรงกลางนะคะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้ค่ะ คุณจะมีโอกาสในการเฉลิมฉลองค่ะ ผลงานของคุณจะสร้างชื่อเสียงนะคะนำความโดดเด่นให้กับคุณ งานด้านของ ดารานักแสดง งานด้านยูทูบเบอร์ งานด้านการต่างประเทศต่างๆนะคะ ความสวยความงาม ธุรกิจครอบครัวนะคะ ก็จะมีความโดดเด่น อาจจะมีการร่วมหุ้นลงทุนนะคะ อาจจะมีทีม 3 คนอย่างเงี้ยค่ะในการประสานประโยชน์กัน แต่ถามว่าประสบความสำเร็จไหม มีความปังมากนะสำหรับเดือนนี้ The High Priestess ขึ้นมามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครอง การตัดสินใจของคุณผ่านเซนส์ได้เลยนะคะ มีโอกาสมงลงประสบความสำเร็จ แล้วก็ต่อยอดความสำเร็จไปได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินเดือนนี้ก็ถือว่ามีโชคลาภนะคะ มีโอกาสที่จะ การทำงานต่างๆเนี่ยมีโอกาสเงินเข้ามาค่อนข้างสูงเนาะแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าอย่าลืมที่จะเก็บด้วยนะคะโอกาสเข้ามาดีมีการประสานประโยชน์ที่ดีแล้วมีการต่อยอดกันได้ดีเนาะถือว่าการเงินก็มีความสุขมากๆนะคะอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยจะคลี่คลายไปมีความหวังครั้งใหม่มีโอกาสในการลงทุนอะไรใหม่ๆแล้วก็มีสิ่งดีๆที่รอคุณอยู่นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะลูกตาลมองว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความปังเลยอะ่ะมันมีความโดดเด่นแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะในมุมของการเรียนช่วงที่ผ่านมาน้องๆชาวราศีเมษก็จะมีความโดดเด่นอุปสรรคปัญหาที่เราเคยแบบแก้ไขหรือความอดทนพยายามของเราในการเรียนก็จะส่งผลให้คะแนนเราดีนะคะงานกลุ่มนะคะจะได้คะแนนโดดเด่นแล้วก็มีโอกาสที่จะแบบมีชื่อเสียงมากขึ้นบางคนอาจจะไปประกวดได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าการทำงานถ้าเป็นงานเป็นกลุ่มเป็นทีมงานที่แบบเรา ร่วมมือร่วมใจกันนะคะจะโดดเด่นมากๆนะคะในนี้มีความสุขมากประสบความสำเร็จนะคะเวลาที่เราอ่านหนังสือค่ะเหมือนเราจะมีเซนส์นิดนึงเนาะว่า เหมือนหนังสือเราจะไปในทิศทางไหนข้อสอบจากแนวไหนเหมือนเราเก็งข้อสอบได้เลยประมาณนี้ค่ะแต่มันมาจากการประสานประโยชน์กันนะฉะนั้นเวลาติวค่ะอาจจะติวกันเป็นหมู่คณะหรือว่าลองแบบคุยพร้อมกับเพื่อนอะไรเงี้ยหรือว่าทำงานประสานประโยชน์กันก็จะดีมากถือว่าโดดเด่น Ace of Pentacles ค่ะโชคดีด้วยนะคะฉะนั้นนะคะแนนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะเหมือนกับมีชื่อเสียงมากขึ้นมีได้รับโอกาสดีๆเกิดขึ้นได้ถือว่าเดือนนี้มีความปังมากนะคะไม่ว่าเรื่องไหนก็แล้วแต่เนาะในมุมของความรักเนี่ยเดือนนี้มีโอกาสที่จะเจอกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะคนธาตุดินพฤษภกันมังกรชาวราศีกุมแล้วก็ชาวราศีสิงห์เข้ามานะคะค่อนข้างโดดเด่นอยู่เหมือนกันค่ะอาจจะมาจากการที่เรามีชื่อเสียงมากขึ้นวันที่เราสวยขึ้นวันที่เราโดดเด่นขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ดึงดูดคนดีๆเข้ามาได้นะคะอาจจะเจอการจากการทำงานการประสานประโยชน์หรือว่าการทำงานกลุ่มต่างๆเนาะก็จะเป็นลักษณะนั้นเข้ามาจากการเป็นเพื่อนนะคะหรือการที่เราโดดเด่นมีชื่อเสียงออกอีเวนต์ต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ดึงดูดคนดีๆแล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีด้วยในส่วนของ ความรักของคนที่มีคู่นะคะเดือนนี้มีความโดดเด่นอาจจะมีความอินดี้เนาะมันเหมือนกับเราจะมีความที่แบบเป็นตัวของตัวเองมากแล้วตามมาว่าเดือนนี้มีโอกาสในการมั่นหมายแต่งงานใครที่แต่งงานแล้วก็มีโอกาสมีลูกมีบุตรนะคะเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองเป็นเดือนที่ชาวราศีเมษเนี่ยน่าจะแบบดีใจเลยอะเป็นเดือนแห่งความที่เรามีความสุขมากขึ้นนะคะถ้าเคยมีอุปสรรคปัญหามาก่อนหน้านี้เดือนนี้จะมีการเคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจกันแล้วก็มีความสุขกันมากขึ้นบางคนอาจจะพูดคุยเรื่องการแต่งงานหรืออาจจะพูดคุยเรื่องของการมีลูกมีบุตรก็มีโอกาสดีเนาะถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆสำหรับชาวราศีเมษค่ะในด้านของสุขภาพเดือนนี้อยากให้มีโอกาสอยากให้ไปเที่ยวนะคะมีโอกาสให้ทานน้ำมากขึ้นนะคะอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลอยู่บ้างหรือว่าการนั่งทำงานที่เดิมนานๆก็อาจจะทำให้เราอะค่ะมันเหมือนแบบอาจจะปวดตัวอะไรอย่างนี้ได้นะคะพยายาม active action มากขึ้นนะคะแล้วก็ การออกแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกได้แต่ว่าอยู่ในเลเวลที่เรารับแสงแดดอ่อนๆอะไรเงี้ยได้ แต่ว่าถ้าออกแดดกลางแจ้งอะไรไปก็ ทาครีมกันแดดหรือว่าปกป้องตัวเองด้วยนะคะเดือนนี้ถามว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่ใหญ่นะคะ มากมายอะไรเงี้ย แต่ว่าเรามองว่ามีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้เหมือนกัน ฉะนั้นนะคะ ถ้าเรามี plan ที่จะมีน้องมีลูกมีบุตรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามตรวจเช็คร่างกาย แล้วก็ปรับสมดุลของร่างกายให้ดีนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราค่ะ ในส่วนของการทำบุญเดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนาะ การทำบุญแบบเป็นหมู่คณะเนาะ ผ้าป่ากฐินจบไปแล้วเนาะ <laughs> แต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะผ้าป่าหรือว่าทำบุญร่วมกันกับคนรอบๆข้างนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะคะ สถาบันที่ดูแลเรื่องครอบครัวต่างๆ การบริจาคทานหรือการที่นำชื่อเสียงของเราค่ะ ไปสร้างคุณประโยชน์ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่เสริมบุญให้กับเราได้ แต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ ทำบุญที่ไหน ทำบุญอย่างไรเนี่ย มันได้หมดค่ะ ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุปการีคนที่เลี้ยงคุณมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ